สวัสดีค่ะ ทิพย์ทิยาพรเพชรไกลที่ปรึกษาการขายของบริษัท Mitsu Republic นะคะ วันนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ที่บริษัท Mitsu Republic นะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับม.กรุงเทพนะคะ ถ้าเราพูดถึงรถยนต์นะคะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะตอนนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นกับ Mitsubishi Triton Mega Cab นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าสุดแกร่งแต่งเฟี้ยวนะคะ Mitsubishi Motors ก็ได้พัฒนานวัตกรรมยานยนต์นะคะ เพิ่มออปชันและ การตกแต่งเข้าไปนะคะทำให้รถนั้นมีรูปลักษณ์ที่สวยดุดัน แล้วก็สปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็จะพาลูกค้าไปพบกับ Mitsubishi Triton Mega Cab นะคะ รุ่น Limited Edition ค่ะ จะสวยจะดุจะแกร่งจะแต่งเฟี้ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวทิพย์พาไปดูไปชมกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้เขาออกแบบใหม่นะคะ สวยงามมากยังคงภายใต้คอนเซปต์กับ Advanced Dynamic Shield Design Concept นะคะ ซึ่งการออกแบบนี้นะคะจะทำให้ กระจังรถของรถด้านหน้าเนี่ยระบายความร้อนได้ดีนะคะทำให้รถเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะคะ นอกจาก ความสมรรถนะของรถแล้วนะคะ ก็ยังคงความสวยดุดัน แล้วก็หรูหราไม่แพ้กับรุ่นอื่นเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อมานะคะอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือนี่นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะใส่วัสดุนะคะกันกระแทกนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงสายลุยนะคะ สายบรรทุกนะคะ ตรงนี้จะเพิ่มความสมรรถนะและความปลอดภัยให้ลูกค้ามากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ จุดที่ตกแต่งนะคะ ความเป็น limited นะคะ ก็คือนี่เลยซุ้มล้อสีดำนะคะ สวยดุนะคะ มากๆเลยมาพร้อมกับแม็กอลลอยนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ยางรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยางของ Bridgestone นั่นเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ Mitsubishi Motors ได้พัฒนานะคะ รถทุกรุ่นนะคะ ให้มีความสวยหรูหรานะคะ รวมถึงความปลอดภัยของลูกค้ามาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ จุดโดดเด่นที่2นะคะ ก็คือนี่เลย กระจกมองข้างทั้ง2ด้านนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงที่กระจกมองข้างนะคะ นอกจากความสวยแล้วความปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะนี่คือด้ามจับประตูนั่นเองนะคะ เป็นสีดำนะคะ นี่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ลูกค้า นี่ นี่คือภายในของรถนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพาไปดูว่ามันพิเศษแล้วก็เพิ่มอะไรเข้าไปนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราเปิดมาแล้วก็เราต้องสะดุดตาเลยนะคะ ก็คือเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตรงนี้สามารถรองรับการเชื่อมต่อนะคะบลูทูธ USB นะคะ MP3 ได้หมดเลยนะคะ รวมถึง แอปพลิเคชันนะคะของ Apple CarPlay นะคะ รวมถึง Android Auto ด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ iOS หรือ Android นะคะ รถของเราก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวที่เปิดให้ดูนะคะ นะคะ นอกจากรูปลักษณ์ที่ตกแต่งเป็น limited แล้วนะคะ เราก็ยังคงภายในนะคะ ให้มีความกว้างสวยนั่งสบายนะคะ ตรงนี้
Wow.
ค่ะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ เป็นกันชนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ความเป็น limited ของเขาก็คือจะคงความเป็นสีดำนะคะ นี่ทั้งตลอด อุปกรณ์ตรงนี้เลยนะคะ รวมถึงด้ามจับนะคะ กระบะหลังนะคะ ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นี่ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะสายบรรทุกสายลุยนะคะ หรือว่าใช้งานครอบครัวนะคะ รุ่นนี้อยากบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ภายในรถ Mitsubishi Triton ตัว Limited Edition นะคะ รุ่นนี้นะคะ นอกจากตกแต่งสวยงามแล้วนะคะ ภายในนะคะก็ยังคงความปลอดภัยให้กับลูกค้าเช่นกันค่ะ ด้านนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยนะคะ คู่หน้านะคะ ตรงนี้อยากบอกว่าลูกค้านะคะ จะได้รับความปลอดภัยอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวมาดูที่พวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายมือของทิปนะคะ ก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่เราสามารถควบคุมได้บนพวงมาลัยของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็เลือกระบบการเชื่อมต่อของเรานะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ตรงนี้ นี่ลูกค้าก็ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ เอาใจสายลุยนะคะ สายลุยขนของบรรทุกนะคะ ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ค่ะนอกจากความปลอดภัยเบื้องต้นแล้วนะคะ รถยนต์รุ่นนี้นะคะ ความปลอดภัยในการขับขี่ก็ไม่แพ้กันค่ะ ตรงนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS นะคะ ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกค่ะ ระบบเสริมแรงเบรกนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อเลาะขณะเบรกนะคะ ลูกค้าจะได้รับความปลอดภัยในการขับขี่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะ ภายใต้เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2005 นะคะ 128 แรงม้านะคะ ตรงนี้ถือได้ว่าเป็นรถกระบะที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับออปชันใน Mitsubishi Triton รุ่น Limited Edition นะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์กระบะพันแกร่งนะคะ แต่งสวยๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นั่งส่วนตัวหรือว่าบรรทุกนะคะ ก็ทิปขอฝาก Mitsubishi Triton รุ่น Limited Edition นะคะ เอาไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะชมรถตัวจริงนะคะ หรือทดลองขับนะคะ ทิปก็ขอเรียนเชิญด้วยความยินดีนะคะ ที่บริษัท Mitsu Republic นะคะ อยู่ใกล้กับม.กรุงเทพนั่นเองค่ะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ โปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ จะเริ่มต้นดาวน์ตั้งแต่0 บาทเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ทิปก็ต้องขออุบเอาไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ขอให้ลูกค้านะคะ ทักเข้ามาที่เพจของเรานะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เรามีทีมที่ปรึกษาการขายนะคะ ที่มีประสบการณ์อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ คอยให้คำแนะนำท่านอยู่ค่ะ ตอบช้าต้องขออภัยแต่ตอบทุกข้อความแน่นอนค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนถึงตอนจบนะคะ ถ้าเกิดมีลูกค้ามีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักเข้ามาที่เพจบริษัท Mitsu Republic ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทิพย์ต้องขอจบการนำเสนอรถยนต์ Mitsubishi รุ่น Limited Edition เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ